ต่อไปเป็น L LCS เนาะ ผมมองว่าฟอร์ม LCS ปีนี้ค่อนข้างที่จะมีภาพมากกว่า
ใช่ LCS
มันมีภาพมากกว่า LEC
อืม
เพราะว่า roster มันดี อ่า ตัวของ
อ่า
FlyQuest เนี่ย roster ดีมาก ผมชอบ
อ่า ไฟเฟสเออใช่ใช่
ก็ไม่ผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าแบบว่าผู้เล่นเขาใช้ได้อะแบบว่า
ดีดีในลีกในลีก เอ็น เออ่ะ
อ่าดีในลีก
เออใช่
อ่าแล้วก็ เอ็น เอ อะผมขอพูดอ่าไปก่อนเลยนะ เราจะสังเกตตัวของ champion pool ของ top lane จากลีกนี้ได้
อ่าฮะ อ่าเป็นยังไง
เห็นปะเดี๋ยวนะ ผมจะผมจะเปิดให้ดู
อืม
คือในใน top lane ของทุกลีกเลย
เดนตัน
ทุกลีกเลยจะมี FlyQuest อ่าไม่ใช่ อ่าจะม
เออี
จะมี Kennen ทุกลีกจะมี Kennen
อ๋อ
แต่ เอ็น เอ ที่มาทั้งสามทีมอ่ะ ไม่มีทีมไหนเล่น Kennen เลย
เออว่ะอันนี้แปลก
แล้วผมมองว่าปีนี้ top lane อ่ะ น่าจะนะ เราเราเราน่าจะเห็นข่าวเรื่องการ scrim ห้องโปรไปแล้วบ้างนะหาเล่นห้องโปร
เออ
ที่ว่า ไม่มีใครหยิบ เอ ดี ซี หยิบแต่ mage กัน เป็น mage lane ล่าง เป็น mage mid lane เป็น
อืมอ๋อ
mage top lane
meta ใหม่
ใช่ใช่ห้องโปรที่เห็นเป็นข่าวล่าสุดเนาะก็คือจะไม่มีใครเล่น เอ ดี กันเขาจะไปเล่น mage ซึ่งผมมองว่า top lane อะเราเห็นตั้งแต่ช่วง Play Off แหละ ที่จะเริ่มมีทีมหยิบ Vlad top Kennen top นี่แทบจะเห็นทุกเกมนึกออกปะ
อืม
Kennen top นี่แทบจะแบบหยิบ first pick กันด้วยซ้ำแล้ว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 ในช่วงของ
เออเคนเนน
Worlds เนี่ย Rumble โดน nerf อีก Rumble โดน nerf ใช่ปะทำให้ตัว เอ พี ตัวอื่นอ่ะมันน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรไง มีส่วนร่วมกับ meta มากขึ้น ผมมองไว้ว่าน่าจะเป็น
อืม
Vlad Ryze Kennen เนี่ยแหละประมาณเนี้ย
วลา วลาไอ้ W W Max
ใช่ เพราะว่าใน Worlds เขายังไม่โดน
เออ
nerf นะ
เอออืม
นี่แหละ
โคตรเดือดอ่ะมันเดือดจริงตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าตัวของ LCS จะยังไม่เล่น Kennen แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่เล่นยาก
อืม
ถ้าจะหยิบก็น่าจะหยิบได้ น่าจะไม่มีปัญหา Vlad W เล่นจริง work ปะ
โหผมนึก
ผมก็นึกไม่ออกเลยว่าแม่งจะแพ้เลนได้ยังไงอะ
บีโป้บีโป้เขาเล่นเคนเน่นไหมอะตอนเหมือนไม่ค่อยเห็น
<laughs> ไม่เล่นเลย อ่า ตัวของ top lane เอ็น เอ ที่มาสามทีมไม่เล่นเลย
อืมโหเออแต่แต่ผมว่ามันไม่มันไม่ใช่สไตล์ด้วยบีโป้อิมแพค
อืม
เออ sniper อาจจะได้อยู่
อืมอืมอืมโอเค เดี๋ยวเราเข้าทีม FlyQuest แล้วกันนะ
โอเค
FlyQuest นี่มาเป็นอันดับหนึ่งแชมป์ แอล ซีเอส
เออ
ด้วยการที่ไอครับผมฮาเดตีการบ้านไม่เป็นครับ
แชมป์ แชมเปี้ยน
เอ้ย Hundred Thieves หรือ ที แอล นะ
ที แอล ที แอล
ที แอล ใช่ไหม ที แอล กันบ้านไม่เป็น
เออ ที แอล ใช่ Impact Impact ไม่ยอมกันบ้าน
เออ ที พี ไปกลางอ่ะ Impact อ่ะ
เออ
โอ้ยปวดหัวเลยอ่ะ
Impact ใช่ใช่ อืม
ก็ผมมองนะ ทีมเนี้ยผมมองว่าที่เราน่าจะคุ้นชื่อมากๆที่สุดเลยก็น่าจะเป็นบีโป้เราคุ้นชื่ออยู่แล้วอินสปายเราคุ้นชื่อ
บีอ่าบีโป้สไตล์
แล้วก็มีเอ่อบูซิโอปะที่เราน่าจะคอคุ้นชื่อ
บูซิโออ่า
ตัวของ mid lane เนี่ย อ่านว่าควอดใช่ไหม
คอร์สคอร์ส
อืม ตัวของควอดนี่เคยมา Worlds หรือยังนะ
ยังยัง
ตัวของควอดยังไม่เคยมา Worlds เป็นเป็นเกาหลีถูกไหม
น่าจะครั้งแรก เกาหลีเกาหลีจากเอ่อ ดี อาร์ เอ็กซ์
อ๋อเป็นเกาหลีมาจากอ๋อมาจาก
เออ ดี อาร์ เอ็กซ์
เออ ใช่
Red Force
มันจะ ดี อาร์ เอ็กซ์ นงชิม
น้องชิม Red Force ใช่
ก็คือถ้าถ้าจำไม่ผิดอ่าถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นเด็กฝึกคิงโซนถูกปะ
อืม
อืมเป็นเด็กฝึกตั้งแต่คิงโซนเลย
ใช่เกาหลี
อืม
เหมือน เหมือนเลิกไป เลิกเล่นไปแป๊บหนึ่งด้วยนะคนเนี้ย
อืม
อืมเลิกเล่นไปแป๊บหนึ่งเพราะว่า อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าฟอร์มใน แอล ซี เค อ่ะค่อนข้างแย่เลย คนเนี้ยฟอร์สอ่ะ
ควอดเคยลงเล่นตอน ดี อาร์ เอ็กซ์ โซวีไปเล่น top lane
อืม
ดี อาร์ เอ็กซ์ โซวีที่มาที่มาแข่งจีนปะใช่ไหม ที่ใช่ที่มาแข่งที่จีนปะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อะไรนะฟอร์ส
เออมันอาอาจจะไม่ใช่อาจจะคนละคนละปีกันหรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่มันมีลีกหนึ่งที่ โทบี้ขึ้นมาเล่น top lane ในลีกที่เป็นที่จีนอ่ะ
เหรอเอ้ยไม่มันไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่รู้เลย
ผมจำได้อยู่ว่าผมมีเพื่อนที่เขาดูมาส่งให้โอเคแต่เราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะเราพูดถึง
อ่า
เราพูดถึงตรงนี้เลยก่อน
ใช่ แต่แต่พอแต่คอร์สใน แอล ซี เค อ่ะค่อนข้างค่อนข้างเออแย่แหละแต่ว่า พอมา เอ็น เอ นี่ดีนะของดีอ่ะของดี
อืม ก็ถือว่า performance ทีมเนี้ยทำทำได้ดีมากเลยนะ
เหมือนปรับปรับตัวได้ ดีดีคอร์สที่ดีเลย
ผมมองว่าทีมเนี้ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะสมดุลเลยผมว่าบีโป้อะก็อาจจะมีช็อตโยนบ้างแต่ผมว่าเขา
ผมว่าห้าตำแหน่งอ่ะ อืม
เขาเป็นคนที่ make play ได้ดีมากเลยเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าตัวของ
ผม
Inspire อะ
อ่า
Inspire อะจะไม่ได้เป็นคนที่เล่น make play เท่าไหร่จะเล่นแต่ตัวแบบเราเห็นเลย ลิเลียคาซัตนิดาลี
อ่า
ไม่ค่อยจะ เรียกว่าไงอ่ะไม่ค่อยได้เป็นคนเดินเกมในทีมอ่ะ ผมมองว่าตัวของบีโป้กับบูซิโอเป็นคนค้ำแล้วก็เป็น
อืม
playmaker ของทีมอะนะ
โอ้บุ๊กไอ้บีโป้นี่ playmaker เลยเป็นแบบทุกอย่างแทบเป็นทุกอย่างเลยมั้ง
ใช่ ปัญหาอย่างเดียวเลยที่ผมไม่ชอบบีโป้เลยนะคือ
อืม อ่า
อย่าเล่นอูเดียเว้ยบูบีโป้อย่าเล่นอูเดีย
ทำไมทำไมกูเดีย
มันผมจำได้เลยไม่มีเกมหนึ่งบีโป้ได้ last pick
อ่าฮะ
หยิบอูเดีย เล่นไม่เป็น
อ๋อเหรอ
เออมันมัน last pick อูเดียมาทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะ
มายืนเฉยๆอะยืนวีควีคไซด์ก็ยืนเป็นวีคไซด์
เอาง่ายๆอะเอาง่ายๆอะเล่นอูเดียเคลียร์ wave อะ ปกติเล่นอูเดียเคลียร์
อืม
wave ใช้อะไร อาร์ อาร์ ใช่ปะ
อ่าฮะ
บีโบแม่งใช้ คิว คิว ตี creep เรียกเคลียร์ wave
โอ้ร่างเสือ
เออ
ใช้ร่างเสือ สงสัยก็อยากเป็นโอแบบอยากเป็นโอลาฟ
ไม่ไหวอะ อืม
อืม
แต่บีโบเล่นตัวอื่นได้ดีมาก อย่างเรเนตันเล่นดีมาก ตัวแทงบีโบก็เล่นได้ดีมาก แล้วก็ตัวที่ฟอร์มของบีโบทำได้ดีที่สุดเลยในทุกปีที่ผ่านมา
อืม
เราจะจำได้อยู่แล้วบีโบเล่นเออร์กอตเก่งมาก
อืม เออเออเออกอดตัวประจำเขาเลยตัวประจำเลย
แล้วบีโบจะเป็นคนที่ไม่เล่นเออร์กอตในในในลีกตัวเองเลย มันจะไปเล่นใน Worlds เว้ยเหมือน
อืม
Worlds Worlds ปีที่แล้วอ่ะมันก็ไปเหมือนกัน แล้วมันไม่เล่นเออร์กอตในบ้าน
เออ
แต่มันไปเล่นใน Worlds
อืม ตัวแบบว่าให้ตายให้ไม่ตาย
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่มันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมว่าผู้เล่นอ่ะบีโบได้ไปอยู่ในทีมที่โอเคตลอด แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดแผนทุกแผนเพื่อมา Worlds ไง
อืม
เขาเข้าไปเล่นแผนแบบเก็บแผนไปเล่น Worlds ได้ ผมมองว่าอย่างนี้นะ ผมมองว่า ยังไงน่าจะได้เห็นนะบีโบเล่นเออร์กอตเพราะว่าตัวมันก็ยังดีอยู่
อืมผมว่า ชัวร์ชัวร์
ใช่แล้วก็แล้วก็ตัวของ meta top lane อย่างที่ผมบอกนะว่า มันเป็น mage mid lane mage เอ ดี ซี อ่ะมันมีโอกาสที่ top lane อะมันจะออกทั้ง mage แล้วก็จะเป็นแทงค์ได้ตัวของเออร์กอตเนี่ยชนะแทงค์อยู่แล้ว
อืม
อืม
อืมแล้วทีมนี้นี่ FlyQuest นี่มัตสุมัตสุนี่ไอ้นี่นะ Rookie of the Year
อืมของตัวของเอเใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ Rookie Rookie of the Year เลย
อืม อืมเราพูดถึงตัวของไอ้นี่ไปละ
เคเคเดียเยอะ
ไลฟ์ครั้งก่อนเราพูดถึงเกาหลีเราโลเกียวเยียเป็นลูซิดใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
ลูซิดเนี่ยก็คือแบบฟอร์มโคตรโหดเลยเกาหลี
อืม
โอเค
ผมว่า ไอ้ FlyQuest อ่ะห้าตำแหน่งนะผมว่าแข็งแข็งหมดเลย
แข็งผมว่าสู้สู้เนี่ยอย่างผมว่าสู้
อืม
จี ทู ได้ผมว่าอยู่ในระดับเดียวกับ จี ทู ผมให้นะ อาจจะ
อืม
อาจจะ drop กว่านิดหน่อยแต่ว่า
เออแต่แต่แต่ผมว่ายังผมว่ายัง
สู้ได้
เออแต่สำหรับผมนะผมว่ายังยังไม่เท่า
เอออาจจะยังไม่เท่า
อ่า
จี ทู แต่ผมว่าเหนือกว่า Fnatic แล้วก็ MAD แน่นอน
เออเออแต่ถ้า ถ้าเจอ Fnatic น่าจะมันว่ะจริงนะ
อืม
เออ
รู้สึกฝีมือสู้ จี ทู แต่จะแพ้เพราะโดนปั่นหัว ก็เป็นไปได้ผมว่า จี ทู เป็นเป็นทีมที่ทำแผนได้ดี
<chuckles> เออ จี ทู มันปั่นมันปั่นด้วย macro ไง
ใช่ จีทู
macro มัน
เป็นทีมที่เออโอเคถ้าพูดถึงเรื่องฝีมืออะเออใช่
เดาไม่ถูก
อย่างอย่างที่แชทบอกเลยผมว่าถูกต้องเลย จี ทู อ่ะจะ macro ดีกว่าเพราะว่าผู้เล่นเขาประสบการณ์สูงมากแล้วก็เป็น roster นี้เป็น
ใช่
roster ด้วยกันมานานแล้วแล้วก็แต่ว่า FlyQuest เนี่ย จะไม่ใช่ roster นี้ ใช่ไหมปีที่แล้ว
อืม
น่าจะเป็นเพิ่งเป็น roster ปีนี้เพิ่งมารวมกันถูกปะ
อืม มี เออมีเปลี่ยนมันเปลี่ยนใครบ้าง
เออ <coughs> นั่นแหละประมาณนี้แหละ
เออ
ก็ผมว่า จี ทู น่าจะ macro เหนือกว่าใช่
เก่ากว่า จี ทู เก่ากว่าเยอะ
อืมใช่ แต่ว่านี่ก็คือเก่งที่สุดของ
แต่ว่าคอร์สนี่น่า
เอ็น เอ ละผมมองนะ ผมมองว่าถ้าจะไป rematch กับ ที แอล กับ Hundred Thieves หรือว่า ซี ไนน์ ผมว่า FlyQuest ก็ยังจะเก่งกว่าทีมพวกนั้น
อืม
โอเค ต่อไปครับ ทีมที่การบ้านไม่เป็น
อ่าประมาณนี้ กิจการบ้านไม่เป็น
<laughs>
Liquid
ทีม Liquid
เออ ทีมนี้นี่ อ่าเป็นยังไงคุณจักรภพทีมนี้คิดว่า
ผมมองเลยนะว่า เออ คือสำหรับผมอะคือเขามี อ่า import ตัวของอัมตี้ใช่ป่ะ มาเล่นป่า
เออ
ตัวของอัมตี้เนี่ยเล่นเล่นป่าได้ได้ดีมาจาก ก็มาจากเกาหลีเนี่ยแหละใช่ไหม
อืมเล่นดีเล่นดี เล่นใช่ใช่
อืม ก็ก็คือเล่นเล่นป่าเราเห็นอยู่แล้วว่าเล่นป่าแทงสองตัวของมาคายเซจวนี่ แล้วก็ตัวของ
แทง
Impact เนี่ย
ล้วน
เล่นแต่แทงเลยเราเห็นละนอกจากตัวที่มันแบบ
เออ Impact Tank
หยิบแล้วนะคือเนี่ยสองคนด้วยเล่น tank top ป่าเล่นแทงคนแบกก็จะเป็น
อืม
เอ พี เอ คือทีมเนี้ยจุดเด่นผมมองว่าจุดเด่นอะอยู่ที่ เอ พี เอ เลย เอ พี เอ มันโหดจริงๆ
อืมมันมันตัวจี๊ดนะถ้าตัวจี๊ดอ่ะ
เออแต่ว่าปัญหาของทีมเนี้ยคือ เอ พี เอ อะที่เป็นตัวแบกเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า champion pool เว้ย แม่งเล่นแค่หกตัวเนี้ยตลอด
อือฮึ
summer split
อืมถ้าเทียบกับคนอื่นถือว่าน้อยใช่ไหม
น้อยคนอื่นเล่นกันเป็นสิบ
เออ
ไอเนี้ยแม่งเล่นไปแค่หกตัวเว้ย ผมทำ tier มาเจ็ดตัวใช่ป่ะ ใส่ไม่ครบอะแม่งเล่นแค่หกตัว
เออ คนอื่นครบ
คือมันจะเล่นแค่ซิกกับคอกี้เล่นแค่ซิกกับคอกี้อะ
อืม
นั่นแหละคือปัญหาของทีม ที แอล ผมมองว่าฝีมือการเล่นได้แล้ว macro พอโอเคแล้ว เพราะว่ามันมี Impact ไง
Putang ina!
Impact คอเจเจ
เออ
Si Optimus Prime!
อ่ะเป็น Impact คอเจ เจ เป็นตัวหลัก
โอเค
ของทีมที่
Puking inang yan, Optimus Prime.
macro เป็นเรื่องของ macro ใช่ไหมขอบคุณผู้ติดตามครับผม
อืม
เออ ทำทำทำแผนได้แล้ว แต่ว่าตัวของ เอ พี เอ อ่ะเป็นคนที่มาเติมเรื่องของคนแบกเรื่องของ skill play เรื่องของ อ่า micro เนาะ แต่ว่ามีปัญหาแค่แค่จุดเล็กๆ
อ่า
ผมมองว่าเรื่องของ champion pool แล้วก็ผมมองว่าเนี่ยตัวที่เล่นน่ะไม่ว่าจะเป็นคอกี้ทิสนาหรือว่าลูเซียนแคสซิโอเปียอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นตัวที่น่าจะโผล่ใน Worlds แล้ว get ปะ
อืม
ไม่น่าจะเป็นตัวที่โผล่ใน Worlds แล้ว
อ่าอ่า
แต่ว่าซิกอ่ะจะยังมาอยู่แต่ว่าซิกอ่ะผมมองว่ามันจะ priority สูงมาก
เออซิกมาอยู่
ผมมองว่าซิกใน World จะ priority สูงมาก
อือฮึ
มันจะ auto ban เว้ย
เออเออใช่ใช่
ซิกมันจะ auto ban แล้ว
โอ้แล้วนี่
เอ พี เอ จะไม่ได้เล่น
นี่อันนี้หนักเลยนะหนักเลยนะ
อืม คือฟอร์มในบ้านดีมาก แต่ว่ารู้สึกว่าโอเค อันนี้ อันนี้เป็นแชทเก่าเนอะเออ
อ่าฮะ
รู้สึกว่า skill เอ่อฝีมือในบ้านสูงมาก แต่ว่าพอออกมา Worlds แล้วผมว่ายากตัวของ
อืม
เอ ดี ซี เนี่ย ผมไม่เห็นฟอร์มว่าจะแบกได้นะ
ยอน อืม
อืม
Liquid เออแต่ Liquid มันเป็นมันเป็นทีม มันเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไรอะ top top คือปล่อยชอบปล่อย weak ปล่อย weak ไปแล้วปั้นปั้น
ใช่
เออ มันจะปั้นสองเออปั้นกลางกับล่างใช่
ปันปัน ใช่ มันมีแค่สองคนนี้ที่เล่นตัว damage เราดูได้เลย
ใช่
มีแค่ mid lane กับ เอ ดี ซี เล่นตัว damage มันมันแทบจะเป็นแผนของ อาร์ เอ็น จี ยุคอูซี่อ่ะ ที่ปั้น เอ ดี ซี อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่ม
เออ
mid มาเว้ย มันเหมือนเป็นอูซี่แบบอยู่ mid lane มากกว่า
เออ อืมซี่ mid lane
นั่นแหละ แต่ว่ามันมัน
แล้ว เอ พี เอ นี่รู้สึกเหมือนจะเป็นคนเดียวว่าที่เล่นซิก mid lane
ใช่ใช่ใช่
เออเออเป็น signature เขาเลย
แต่มัน
แบบแล้ว
มันแข็งนะเว้ยเลนมันแข็งนะเว้ย
อืม
Impact แข็งมาก เอ พี เอ แข็งมาก
อืม
แต่เลนล่างผมไม่แน่ใจว่ะผมผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยรู้ อ่าตัวของ เอ ดี ซี เลยผม เอ ดี ซี แทบจะผมรู้ matchup เอ ดี ซี น้อยมากผมไม่รู้ว่าใครเก่งหรือไม่เก่งเลย พูพูพูเส้นมีมีแบบว่ามีข้อมูลไหมของตัวของโยนเนี่ย
อืม ยอนเหรอผมว่าก็ใช้ได้นะผมเห็น อืมแต่แต่ เอ พี เอ จะโดดโดดเด่นกว่าเรื่องการแบก
อืมผมก็คิดว่างั้นแหละ
อืมแต่ยอนก็ก็โอเคแต่ผมว่าจุดเด่น Liquid มันคือมันคือการมีสองตำนานของเกาหลีอยู่ในทีมเว้ย
อืม
แม่งคือแบบว่าอะไรอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไออิมแพคกับฮอเจเจเออมันมันน่าเป็นทีมเดียวนะที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในทีม
อืม มันน่าเป็นเรื่องของแบบว่าความความนิ่งหรือเปล่ามันแบบว่า
<chuckles> เออความนิ่งอะความแบบ
มันคือ Impact เกาหลีอัมที่เกาหลี คอเจเจเกาหลีถูกปะ
อืม
ตัวของโยนกับ เอ พี เอ นี่คือเอออ่าอเมริกาถูกไหม เอ็น เอ
ใช่ใช่ใช่
อืมก็คือเกาหลีสามคนทีมเนี่ย
รู้สึกรู้สึกยอนยอนจะเป็นเกาหลีด้วยนะแต่ว่าสัญชาติเขาจะเป็นอเมริกา
อืมสัญชาติอเมริกาแต่ว่ามีเชื้อสายเกาหลี
เออน่าจะ
อืม
แต่แต่ผมมองว่าผมไม่รู้ว่าอันนี้คือจุดแข็งหรือจุดอ่อนเว Impact อะ
อืม
ที่เขาจะไม่เล่นตัวแบกใช่ไหมเอออันนั้นอันนั้นไม่รู้ว่ามันจะการที่เขาไม่เล่นตัวแบกเลยไม่รู้ว่ามันจะส่งผลเสียไหมในเวิลด์
ไม่เล่นตัวแบกเลยใช่ไหม
อืม
แต่เขาเล่นแจ็คไงแล้วแจ็คเวิร์สปีนี้มัน buff อาร์
อืม
มัน buff อาร์แจ็คมาค่อนข้างดีแล้วอิมแพกก็เล่นแจ็คค่อนข้างดีด้วย
อืม
แต่ว่าตัวอื่นอ่ะมันอาจจะไม่แบกจริงแต่ว่ามันก็เป็นมันเป็นตัวที่ทำ
เออชนะ ได้อยู่นะ
damage ได้นะเว้ยอย่างเคซันเต้มันเล่นเคซันเต้อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแทงค์ที่แบบว่าทำอะไรไม่ได้นึกออกปะ
เออ อืมเออแต่ผมว่าอีกอีกอย่างเออเสริมมันอันอาจารย์สุดท้าย
นั่นแหละ
Liquid นี่ผมว่าทีมอื่นน่าจะคือรู้รู้แผนอะ
อืม
ทีมอื่นน่าจะรู้ว่าว่าไอ้ top lane อะ Liquid แม่งปล่อย weak side แน่นอน
อืม
เออผมว่าผมว่าทีมอื่นน่าจะรู้น่าจะรู้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะผมว่าอืมตรงนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนอันหนึ่งใช่คิดว่าน่าจะน่าจะประมาณนี้
อืม โอเค
อืม แต่แลกแลกมาด้วย
ก็เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องของแผนแหละคือฝีมือหรือว่า laning phase อะค่อนข้างแข็งอยู่แล้วทีมเนี้ย
แลกมาด้วยความเก่า เออ
แต่ว่าปัญหาคือเรื่องของแผนเพราะว่า
อืม
เอ พี เอ แชมเปี้ยนพูน้อย อืมโอเคทีมต่อไป Hundred Thieves
ก็ประมาณนี้
ที่สาม ทีมนี้เรียกได้ว่าเป็นแบบว่ารวม
อืม ทีมนี้นี่รวม
รวมอ่า rookie เลย
ตัวจี๊ด เออรวมวัยรุ่นรวมวัยรุ่น
มีตัวของริเวอร์ที่ไม่ได้เป็น rookie แล้วถ้าจะแก่คนเดียวในทีมแล้วมั้ง ริเวอร์
เออแล้วรู้สึกเออรู้สึกว่า มีริเวอร์คนเดียวมั้งที่เคยมา World ก็ที่ผมดูมา
อืม
ใช่ใช่
แล้วริเวอร์อ่ะ
คนเดียว
เป็นป่าที่เก่งมากแต่มันไม่เคยเข้าไปเล่นลีกใหญ่สักทีอ่ะผมอะว่าเชียร์ให้ริเวอร์ มึงออกจาก เอ็น เอ ไปแล้วไปเล่นจีนเถอะ
อืม
คือจริงๆนะผมูว่าริเวอร์ทำผลงานได้ดีมาในทุกทีมเลยทีมมันจะกากขนาดไหนอ่ะจำได้ป่ะริเวอร์ตอนอยู่
ต้องด อ่าฮะ
Golden Guardian ถูกป่ะ
เออ
ทีมไม่ไหวอ่ะ
เออเล่นการเดียน
แต่ริเวอร์มันเล่นคนเดียวอ่ะ
ริเวอร์นี่เป็นแบบเหมือนอะไรอะ จอมยุทธ ตะเวน
ริเวอร์มันเล่นโหดจริงอ่ะแต่ว่าปัญหานั่นแหละคือปัญหาเว้ยเพราะว่าริเวอร์มันแบกคนเดียวอ่ะ
ตะเวนไปทุกทีม อืม
นั่นแหละผมมองว่ามันเป็นปัญหาตรงนี้แหละตรงที่แบบริเวอร์มันแบกคนเดียวเว้ย
อืมริเวอร์ อืม
โอเคแต่ว่าถ้าเราดูจาก champion pool อ่ะ
เก่าไงริเวอร์
มันมันเปลี่ยนไปละ ทีมเนี้ย
อ่าฮะ
ทีมเนี้ยมันจะไม่ใช่ริเวอร์แบกคนเดียวแล้วพอมาเป็น Hundred Thieves อะเพราะว่ามันมีสไนเปอร์
อืม
สไนเปอร์นี่เป็น
ใช่
main ริเวน
อืมริเวอร์ในแรง
ใช่จำได้เลยตอนที่มันน่าจะเกมที่มันเดบิวต์เลยปะเข้ามา LCS อะเกมแรกมันเล่นริเวนเลยอะ
อ๋อเหรออันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ดูใช่ไหมแต่เขาเล่นริเวอร์เลย
อืมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด แก้ไขได้ถ้าผิดแต่ว่าผมจำได้เลยว่า
อายุอายุน้อยด้วยนะอายุน้อยด้วย
อืมเกมแรกที่ผมจำได้คือรู้จักสไนเปอร์คือแม่งหยิบรีเวนอะ
อืม
นั่นแหละ แล้วตัวของควิดเนี่ย
เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะขึ้น Challenger ตอนอายุสิบสองป่ะไอ้สไนเปอร์
อืม
อืมขึ้นตอนสิบสองตอนนี้ตอนนี้สิบเจ็ดเออ
สิบเจ็ดนี่ก็เท่ากับ
วัยรุ่นจัด
เท่ากับตัวของบินที่มาเวิลด์สองพันยี่สิบเลยตอนนั้นบินที่มาเวิลด์สองพันยี่สิบก็สิบเจ็ด
เออเออ เหมือนเขาจะ เปรียบเทียบว่าสไนเปอร์มันคืออนาคตของ เอ็น เอ็ม นะ
อืม
อืม ใช่
แต่ว่าก็คือเป็น rookie นะเพราะว่าไม่มีใครมาเวิลด์เลย
ลูกี้ลูกี้
มีแค่เพียงแค่ริเวอร์คนเดียว
ใช่ใช่ริเวอร์ ริเวอร์ พาน้องๆมาเวิลด์
พูดตามตรงทีมนี้ผมข้อมูลน้อยมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น rookie นะผมข้อมูลน้อยจริง
อืม อืม
ๆเราก็สามารถดูได้แค่จาก
ควิด
champion pool แหละเนาะ top lane เราเห็นชัดอยู่แล้วแม่งไม่ได้ตัวแทงฮะ
ควิดควิดนี่เป็นเด็กเด็กจากเจนจี
ใช่ใช่
ผมไปส่องส่องที่เขาไต่ rank มาไต่ rank ไต่ rank แบบไอ้บูทบูทแคมป์อียูอ่ะแบบ โหดจัดอะโอกาสชนะนี่เก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบตบตบยับอะตบยับ
อืม อืม
ควิดใส่แรงโหดจัดวันนี้
อืม
สดอ่ะเออสไนเปอร์ควิดอ่ะเออสองคือสด สดใหม่เลยสดใหม่เลย
โอเค ก็เอาความสดเข้าสู้อ่ะทีนี้มันใช้ skill play แต่ว่าเรื่องของ
อืม
macro อะไรก็จะน่าจะยังไม่ได้แน่นหรอกผมว่า
เออน่าน่าจะดูสนุกนะทีมฮะ
อืม
ผมว่ารอบรอบ play-in อ่ะทีมเนี้ยน่าจะสนุก
โอเค
อืม
น่าจะไม่มีอะไรเติมแล้วมั้งเรา เราน่าจะเข้าใจตรงกันว่ามันคือทีม rookie อ่ะเรามาดูความสดใหม่
ลูกี้ลูกี้
เรามาดูฟอร์มเพื่อเพื่อเป็นต่อยอดในอนาคต
อืม
มา Worlds ปีแรกอะที่เป็น rookie พวกเนี้ย มันมา Worlds โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเอาแชมป์หรือว่าอะไรหรอก
เออ
แต่ว่ามาเพื่อที่จะเป็นเส้นทางต่อยอดในปีถัดไป
ใช่ใช่
เพื่อที่จะแยกย้ายกันไปอยู่ในทีมใหญ่ๆอะไรอย่างนี้
อืมแล้วข้อดีอีกอย่างคือทีมแบบเนี้ย ความกดดันจะน้อยกว่านะผมว่า
อืม
เหมือนเหมือนแบบว่าเขาอายุน้อยแล้วแพ้ก็มีโอกาส
ใช่
แก้ตัวอีกหลายปี
แล้วก็คาดเดาได้ยากพวกนี้จะคาดเดาได้ยาก
ใช่ใช่ว่าวันนี้ทีม rookie
โอเค ต่อไปเป็นเข้าสู่ลีก
มีริเวอร์มาคนเดียว
play-in แล้ว
อ่า play-in
play-in อันนี้เดี๋ยวเราบอกก่อนนะว่า Hundred Thieves กับกับ Mad นี่ก็เข้า play-in นะทุกคน ที่สามของ
อืม
เอ็น เอ กับ อี ยู นะก็เข้า play-in เนี่ย ตัวของ Hundred Thieves ก็เข้า play-in แล้วก็ตัวของ Mad Lion ก็เข้า play-in
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยแมสแข่งพรุ่งนี้
ใช่ โอเค